สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านและเขียนในหน้า สิบหก ส่วนหน้า สิบเจ็ด เราไม่ทำนะคะ เราจะเว้นไว้แล้วมาทำที่โรงเรียนนะคะ และไปทำในหน้า สิบแปด และ สิบเก้า นะคะ ในหน้าที่ สิบหก นะคะ หน้านี้ ในหน้าที่ สิบหก นะคะ หน้านี้ คำสั่งบอกว่าให้เด็กๆดูภาพ แล้ววงกลมคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะ จะมีคำในกรอบสี่เหลี่ยมให้เลือกอยู่สองคำนะคะ แล้วให้คำข้างหลังมานะคะ หรือให้ข้างหน้ามา เด็กๆต้องวงคำให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลย เป็นรูปไฟนะคะ ก็จะมีตัวเลือกอยู่สองตัว คือกอ กกไม่จัตวากอ กับกอกกไม่เอกก่อ ก่อไฟ หรือก่อไฟ เด็กๆก็วงกลมนะคะ ว่าเป็นคำว่าก่อหรือก่อ คำที่ถูกที่ถูกต้องก็คือคำที่ถูกต้องก็คือก่อไฟนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไป กอำกำ กับกอำกำไม่โทก้ำ แล้วก็มีคำว่ามือให้มาด้านหลังนะคะ เด็กๆก็เลือกซิว่าจะเป็นกำมือหรือก้ำมือ อ่า เลือกก่อนเลย อ่า ถูกไหม มาดู จะกำมือหรือก้ำมือ อ่า คำที่ถูกคือกำมือ ต่อไปให้คำว่าไก่มาอยู่ข้างหน้า กอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ ไก่อะไรดีนะ จอแอแจ แจไม่โทแจ้ หรือจอแอแจ แจไม่จัตวาแจ๋ ไก่แจ้ หรือไก่แจ๋ เด็กๆเลือกเลย คำที่ถูกก็คือ คำที่ถูกก็คือ ไก่แจ้นั่นเองนะคะ เด็กๆก็วงคำที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ไก่แจ้ ต่อไปจอเออเจออยู่ข้างหน้า เจออะไรเนี่ยวิ่งหนีใหญ่เลย ตออตอตอไม่เอกต่อ หรือตออตอ เจอต่อ หรือเจอตอ อ่ะเด็กๆก็วงเลยค่ะ เป็นคำที่ต้องมีความหมายด้วย นั่นก็คือเจอต่อนั่นเอง ต่อไป ให้คำว่า ตอเอาเตาเตาไม่เอกเต่า กับตอเอาเตาเตาไม่โทเต้า แล้วมีคำว่าทะเลมาให้ จะเป็นเต่าทะเลหรือเต้าทะเล อ้าวเด็กๆเลือกค่ะ เต่าหรือเต้า อ่าคำที่ถูกต้องก็คือ คือ เต่าทะเลนั่นเองนะคะ ตอเอาเตาเตาไม่เอกเต่าทะเล ต่อไป มีคำว่า ตอไอไตไตไม่จัตวาไต กับตอไอไตไตไม่เอกไต แล้วมีคำว่ามาอยู่ด้านหลัง จะต้องใช้คำว่าอะไรดีให้ตรงกับรูปภาพมีปูจุดจุดจุดมา นั่นก็คือคำว่าไต่มา แค่วงกลมนะคะ ต่อไป ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง คำสั่งบอกว่า ให้เด็กๆดูภาพโยงเส้นจับคู่คำจับคู่ที่เข้าคู่กัน แล้วเขียนคำที่ได้ลงในช่องว่าง ดังตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างโยงคำว่านอไอในกับตออูตูตูไม่โทตู้มา เป็นคำว่าในตู้ ต่อไปให้เด็กๆโยงเส้นข้อที่หนึ่งคือดออีดี ดีอะไรคะเด็กๆ เด็กๆก็โยงคำว่าดออีดีอ่านั่นก็คือดีใจแล้วเด็กๆก็เขียนคำว่าดีใจลงไปด้านหลังนะคะ ต่อไปข้อที่สามกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ ไก่อะไรเอ่ย ไก่แจ้นี่เองนะคะ จอแอแจแจไม่โทแจ้ โยงแล้วก็เขียนนะคะ ไก่แจ้ ต่อไปข้อที่สี่กออกกอไม่เอกกอกออะไร ก่อไฟนะคะ ฟอไอไฟ แล้วก็เขียน ปอแอะแปะแปะไม่ตีแปะนะคะ ข้อห้าแปะอะไรทำซาลาเปา นั่นก็คือ แปะอะไรเอ่ย แปะอูนะคะ แปะอูเด็กๆโยงนะคะ แล้วก็เขียนลงไป ในหน้าที่สิบหกนะคะ เสร็จแล้วต่อไปไปหน้าที่สิบเจ็ดเราไม่ทำนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆเว้นไว้นะคะ แล้วเราจะมาเขียนกันที่ห้องนะคะ ตอนเปิดเรียน ต่อไปให้เด็กๆเปิด อ่าหน้านี้ไม่ทำนะคะ อ่ะเปิดไปหน้าสิบแปดนะคะ หน้านี้เป็นการอ่านกลอนนะคะ อ่านกลอนมาอ่านกลอนกันเถอะ หัดอ่านให้คล่องแล้วคัดกลอนลงในสมุด เด็กๆยังไม่ต้องคัดนะคะ เราฝึกอ่านกันก่อนอ่ะเรามาฝึกอ่านบทกลอนจ้ำจี้มะเขือเปราะนะคะ อ่ะอ่านตามนะคะ จ้ำจี้มะเขือเปราะ จ้ำจี้มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เอากระจกไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่ง จำจี้มะเขือเปราะ จำจี้มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระแท่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่ม อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องฮู้อ่าเด็กๆฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ต่อไปเราไปทำงานหน้าที่สิบเก้ากันค่ะ ในหน้านี้นะคะคำสั่งนะคะ ให้เด็กๆใช้คำที่กำหนดให้ในแต่ละภาพ เติมลงในช่องว่างดังตัวอย่าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ มีคำว่าม้าน้ำกับทะเลมาให้ เด็กๆก็เอาไปเติมว่าม้าน้ำอยู่ในทะเล เด็กๆจะเขียนว่าทะเลอยู่ในม้าน้ำมันก็ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเขียนว่าม้าน้ำอยู่ในทะเล อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง มีคำว่าชะนีกับปออาปาปาไม่เอกป่า เราจะเขียนว่าอะไรดีนะคะ เด็กๆ ป่าอยู่ในชะนี หรือชะนีอยู่ในป่า เอาเด็กๆลองเขียนนะคะ เราจะเขียนได้ว่า ว่า ว่าอะไรเอ่ย ชะนี อยู่ในป่า ต่อไปมีคำว่าบออบอบอไม่เอกบอ ตอเอาเตา เตาไม่เอกเตา เราจะเขียนว่าอะไรดีนะ บ่ออยู่ในเต่า เต่าอยู่ในบ่อ บ่ออยู่ในเต่า อ้าวเติมสิอะไร อ้อ เต่าอยู่ในบ่อนั่นเอง ต่อไปมีคำว่าแม่ไก่กับเล้า รอเอาเราเราไม่โทเล้านะคะ เล้าก็คือที่อยู่ของสัตว์นะคะ อ่ะ เราก็จะเติมว่า ว่าอะไรนะ แม่ไก่อยู่ในเล้า หรือเล้าอยู่ในแม่ไก่ อ่า แม่ไก่อยู่ในเล้านะคะ ต่อไปข้อที่ห้า มีคำว่าเจ้าเงาะกับเกาะ เจ้าเงาะกับเกาะ มีคำว่าอยู่ที่อยู่ตรงกลาง เราก็จะเติมว่า เจ้าเงาะอยู่ที่เกาะนะคะ ข้อที่หก เรือใบ รอเอือเรือบอไอใบนะคะ ทออะทะ รอเอเล เรือใบ อยู่ในทะเลนะคะ พอแอะแพะ สออาสา รออาลา มีคำว่าแพะกับศาลา แพะอยู่ที่ศาลา หรือศาลาอยู่ที่แพะคะเด็กๆ เลือกเติมให้ถูกนะคะ เราต้องเลือกว่า เราต้องเลือกว่า แพะอยู่ที่ศาลา อ่า เราก็เขียนลงไป ต่อไปมีถออำถำ ถำไม่โทถ้ำ กับสอเอือเสือ เราก็จะต้องเติมว่า เสืออยู่ในถ้ำ เพราะถ้ำอยู่ในเสือไม่ได้ วันนี้เด็กๆก็ทำงานของหน้า สิบเก้า เสร็จแล้วนะคะ บทที่หนึ่งเราทำเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ